ใครดูก็มีแต่รอยยิ้ม ถูกใจเสียจริงครบครันกว่าใคร ครบเครื่องเรื่องเล่า MV มากมาย
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารบาลานซ์ตราโฟร์เอสเฮิร์บ
มีให้ดังใจชุมทางฮอตโชว์ โชว์โดนโดนเรื่องเล่าเด็ดเด็ดเพลงเพราะเพราะนำสร้าง
สวัสดีค่ะ ปิ่นพลอยชนกนะคะ พบกันในรายการชุมทางฮอตโชว์อีกแล้วนะคะ วันนี้ก็อยู่กับน้องปิ่นแล้วก็คุณหมอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับ ชอบจังจริงเลยรายการเนี้ย
เทป ทำไมอ่ะ
มีสาวๆมาเวียนทุกวันทุกวีคทุกสัปดาห์
อย่างนี้ก็ต้องไปขายหนูเยอะๆนะ บอกว่าให้หนูมาทุกเทปเลย
ได้เราจะเป็นพิธีกรเมนไม่ใช่เหรอ
<laughs> เราจะเป็นพิธีกรหลักเท่านั้น
นะครับ
เดี๋ <laughs> ยวพี่นกได้ยิน
นี่ไงพี่นกพอเสร็จปุ๊บหนีไปแล้ว เนี่ยนะชอบ
ก็ขอบคุณพี่นกด้วยที่ให้โอกาสวัยรุ่นอย่างน้องปิ่นคนนึงเพราะว่าวัยรุ่นเนี่ยพูดตรงๆว่ามันไกลจากเรื่องพวกนี้บางทีเขาก็ไม่ได้เพราะเขาคิดว่ามันเป็นสิ่งที่เข้าถึงยากหนูอะรู้สึกว่าอย่างเรื่องสมุนไพรไทยหรือแพทย์แผนไทยสำหรับหนูอะมันเข้าถึงยากมันเข้าใจยากสำหรับหนูนะตอนแรก
โอ้ เนาะ เราคิดว่าคือมันไม่ได้อยู่ใกล้ตัวเราจริงๆมันอยู่ใกล้ตัวเราแหละ
ใช่แต่เรารู้สึกว่ามันไกลและเข้าใจยากพอหนูได้มานั่งตรงนี้ต้องขอบคุณพี่นกจริงๆพี่นกเป็นหนึ่งในคนที่ทำให้ปิ่นได้เข้ามาใกล้ชิดแล้วเราก็จะได้มีโอกาสเอาไปบอกวัยรุ่น
จริงง่ายไหม หนูว่าง่ายไหม
ง่ายมากง่ายมากแล้วก็รู้สึกว่าทุกอย่างอะเราสามารถหยิบจับได้ในครัวเลยอะบางอย่าง
ง่ายเนาะ แสดงว่าอันนี้ถือว่าบรรลุวัตถุประสงค์และเป้าหมาย
ใกล้แล้วค่ะอยากบรรลุกว่านี้เลยมีคำถามมาถามคุณหมออีกแล้ว
ถามอีกแล้วโอ้
เรื่องท้องท้องลมลมเหมือนเดิม
ท้องลมๆอีกแล้วสำหรับวัยรุ่นเป็นกันเยอะเหมือนกันนะวัยรุ่นอ่ะ
นะคะ ใช่ เหรอคะแปลว่ามีวัยรุ่นมาปรึกษาคุณหมอเยอะ
มีใช่ครับ
ในเรื่องของการในเรื่องของลม
ลมในท้องลมในท้องเนี่ยอย่างที่บอกว่ามันเป็นเรื่องของระบบการกินด้วยนะการกินการย่อยแล้วมันก็รวมไปถึงเรื่องของระบบขับถ่ายด้วยอีกเพราะนั้นกลุ่มมีลมในท้องกลุ่มท้องอืดท้องเฟ้อปัญหามันนอกจากมีในผู้สูงวัยวัยกลางคนในเด็กแต่ปัจจัยมันแตกต่างกัน
ค่ะ ค่ะ แตกต่างกันแล้วอย่างนี้อาการลมในท้องเนี่ยบางทีหนูไม่รู้ว่าอันนี้คืออาการลมในท้องไหมคือผายลมเยอะหรือเลอบ่อยอะไรอย่างเงี้ยเลยอยากจะทราบว่าอาการมันเป็นยังไงคะที่เราจะสามารถเช็คได้
ใช่ อืด อืดแน่น
ท้องป่องเกี่ยวไหม
ท้องป่องอืดแน่นแต่ทีเนี้ยสภาวะลมที่อยู่ในท้องเนี่ยบางคนก็จะยังไม่ทราบคือเขาเรียกว่าถ้าไม่ได้สังเกตตัวเองหรือไม่รู้เนี่ยนะมันก็จะตอบยากนิดนึงเราไม่ได้โฟกัสอยู่กับในท้องเราอยู่ตลอดเวลาทีเนี้ยลักษณะอาการเนี่ยเนาะเมื่อร่างกายมันเกิดความเสียสมดุลไปหรือระบบมันเกิดความไม่เสถียรเกิดขึ้นมันก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าลมมันมีสองแบบเนาะลมที่มันกำเริบหรือมันเยอะกับลมที่มัน
ค่ะ
น้อยหรือมันหย่อนแสดงว่ามันเคลื่อนที่ได้ช้ามีอยู่2รูปแบบเยอะมากก็คือเยอะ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 ในปริมาณเยอะๆแต่เวลาเยอะมันเยอะจริงถ้ามันเคลื่อนที่ได้ตามระบบระเบียบื
ค่ะ อ ม
เนาะมันก็ไปมันก็จะเป็นไปในตามรูปแบบของการไหลเวียน
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดเยอะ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 มากๆแล้วมันไม่เคลื่อนที่มันก็จะกระจุกการที่มันเยอะแล้วมันกระจุกมันอยู่ที่ตรงไหน
ค่ะ
พื้นฐานก็จะอยู่ที่ตามเบื้องต้นก่อนคือระบบย่อยคือช่องท้อง
ช่องท้อง
พอเยอะมากมากเข้ามากเข้ามากเข้าเรายังไม่ค่อยรู้หรอกแต่ถ้าเป็นหมอเขาก็จะเช็คก็ตรวจก่อน
ค่ะวิธีการตรวจ
โดยการที่ก็กดแหละกดท้องคำท้องแล้วก็เคาะท้อง
อืม ค่ะ
เวลาท้องที่มันอืดมากๆเยอะมากๆเช่นบางคนกินเบียร์นะ
ค่ะ
เคยเห็นเนาะคนกินเบียร์
เออคนกินเบียร์ทำไมมีหน้าท้องใช่ไหมแล้วท้องแข็งด้วย
ท้องใหญ่ ลมเนี่ยเต็มเลยเต็มหน้าท้องเลยอันนั้นก็คือบ่งบอกว่ามีลมในท้องเยอะลมในช่องท้องเนื่องมาจากพฤติกรรมการรับประทานเบียร์นู่นนั่นนี่ก็ว่ากันไปตามรูปแบบที่ลมพวกเนี้ยถ้ามันอยู่มากๆเรามองว่ามันเป็นเรื่องปกติแต่มันไม่ปกติ
อืม ค่ะ ค่ะ
มันขังอยู่มากมันขังอยู่มากจากท้องนะมันจะไปเขาเรียกว่ามันจะกระจายออกไปตามเส้นไปตามเอ็นไปตามร่างกายต่างๆเนาะการเคลื่อนที่มันก็จะไปขังเรียกว่ามันไปขังดีกว่า
ค่ะ แล้วมันทำให้ตัวบวมได้ไหมคุณหมอ
มันก็จะบวมใช่ถ้ามันไปตามข้อมันก็เกิดปวดข้อ
อื ม ค่ะ
เริ่มมีการกลุ่มปวดเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นกลุ่มพวกลมพวกเนี้ยเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นและอันตราย
อืม ค่ะ
เดี๋ยวจะยังไงก็จะต้อง
เดี๋ยวช่วงหน้าเดี๋ยวหนู
ไป
จะมาขอวิธีหน่อยจะมาขอวิธีการลดบวมลดลมหน่อย
ฟังเพลง ลดลม
นะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปหาคำตอบในช่วงหน้านะคะไปฟังเพลงกันค่ะ
เพลงของน้องปิ่นหรือ
ช่วงที่แล้วนะคะเราคุยกันไว้เรื่องลมนะคะ
ลมท้องลมในท้อง
ลักษณะการมีลมในท้องเป็นยังไงแล้วทีเนี้ยการรักษาล่ะคุณหมอยาหรืออาหารมีตัวไหนบ้างไหมที่ช่วยได้
มีครับผมในเรื่องของอาหารเนี่ยก็คือกลุ่มอาหารขับลมพื้นฐานทั่วไปอย่างที่เราเคยคุยกันในสัปดาห์ก่อนๆหรือวันก่อนๆก็คือเป็นกลุ่มที่เรียกว่าอาหารก็จะเป็นกลุ่มอาหารที่เป็นกลุ่มอาหารไทยเนาะเคยแนะนำไปแล้ว
ค่ะ ค่ะ อ๋อ
ในเรื่องของกลุ่มลดน้ำหนักก็ดีนะในการกินพวกของอาหารที่เป็นลักษณะของต้มก็ดีนะครับตำยำแกงต่างๆเพราะว่าพวกเนี้ยสมุนไพรบ้านเราเป็นสมุนไพรที่เป็นเครื่องเทศ
ต้ม แกง ค่ะ
ในทุกๆของอาหารเนี่ยจะมีเครื่องเทศเป็นองค์ประกอบโดยหลักๆก็คือรากผักชีกระเทียมพริกไทยนี่เป็นพื้นฐานอยู่แล้วหรือเราเรียกว่าสามสหายสามเกลอต่างๆก็ดี
ค่ะ
ดูสิรากผักชีเนาะกระเทียมร้อนไหมเผ็ดร้อนกระเทียมพริกไทยอีกเนาะอันนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงที่อยู่ในส่วนประกอบของอาหาร
ร้อน พริกไทย ค่ะ
ทีนี้ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นกลุ่มยาก็คือเราเอาเครื่องเทศพวกเนี้ยเอาจริงง่ายๆเอาเครื่องเทศเนี่ยมาทำแล้วใส่แคปซูลแทน
ค่ะ
มันก็จะกลายเป็นกลุ่มของเรียกว่ารูปแบบของยาแล้ว
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นความแตกต่างก็คือว่าถ้าเรากินยา
อืม
เราก็ต้องกินตามมื้อกินตามโดสแต่ถ้ากินอาหารไอ้เครื่องเทศนี้ก็อยู่ในอาหารเพราะถ้าเราเลือกอาหารได้ตรงกับอาการที่เราเป็นมันก็จะช่วยระบบต่างๆในร่างกายให้ปรับสมดุลต่างๆเพราะฉะนั้นการกินที่เป็นการเลือกรับประทานที่ถูกต้องมันก็จะทำให้ร่างกายเจ็บป่วยได้ช้าลง
ค่ะ ค่ะ อืม อุ้ยจริงๆแล้วอ่ะเราสามารถรักษาฟื้นฟูได้ด้วยอาหารด้วยเนาะพูดถึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นยาไปซะทุกอย่างเลย
พื้นฐาน ยังไม่ต้องเป็นยา คือถ้าหมอบางท่านเนี่ยนะครับผมหรือหมอบางคนก็จะใช้เขาเรียกว่าโภชนาการบำบัดก็คือไม่อยากให้คนไข้ต้องทานยา
อืม
ทีเนี้ยเวลาไม่อยากให้คนไข้ต้องทานยาก็จะต้องแนะนำเป็นกลุ่มอาหารก่อนแต่อาหารก็ยังไม่ถือว่าเป็นยานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เป็นเขาเรียกว่าเป็นโภชนาการทางอาหารที่สามารถช่วยทำให้ร่างกายปรับสมดุลได้เบื้องต้นก่อนเพราะถ้าเราไม่ปรับอาหารเนาะแล้วเราไปกินยาเลยยามันก็จะส่งผลต่อร่างกายเนาะเพราะนั้นปรับเรื่องพฤติกรรมอาหารก่อนนะอย่างสมมุติมีกลุ่มมีลมในท้องในไส้มากๆเบื้องต้นก็ต้องกินอาหารหรือกินพวกกลุ่มขับลมก็กลุ่มเผ็ดร้อนแนะนำง่ายๆเคยพูดหลายๆเทปก็คือกลุ่มของขิงข่าตะไคร้
อืม
นะหรือต้มยำ
ร้อนๆเลย ร้อนๆเลย
ทีนี้เนี่ยสิ่งที่มันสำคัญที่มันจะตามมาเลยก็คือกลุ่มของอาหารเนี่ยอย่างที่เราควบคุมไม่ได้ก็คือสารปรุงแต่งมากกว่า
ค่ะ
เนาะการปรุงแต่งเข้าไปเยอะไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลเป็น อะไรอะน้ำเชื่อม
น้ำ เชื่อม
ต่างๆเนี่ยหรือชูรสอะไรต่างๆเนี่ยมันก็คือไปส่งผลเสียอีกเรื่องนึงแล้วแต่ถ้าเกิดเป็นยามันเอาแต่เครื่องเทศอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เนาะอันนี้ก็จะเป็นอีกรูปแบบหนึ่ง
อืม
นั้นด้วยหลักการจริงๆลมมากเราก็คือขับลมก่อนนะครับกระบวนการขับลมก็อาหารที่เราเลือกก็ขิงรู้จักไหม
ค่ะ รู้จัก
ตะไคร้รู้จักไหม
รู้จักหนูชอบกินต้มยำไง
ข่ารู้จักไหม อ๋อ
เราคือหนูว่าเป็นคนที่ทำกับข้าวกินเองอยู่แล้วค่ะคือน้อยมากที่จะไปกินที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็พยายามที่จะรับประทานอะไรพวกเนี้ยที่เป็นสมุนไพรให้ได้มากที่สุดอะไรเงี้ย
โอ้โหดีมากเลย อาหารพวกนี้ แล้ว ย้อนกลับไปอีกแล้วอาหารพวกนี้มันเป็นกลุ่มที่เรียกว่าน้ำมันหอมระเหยของเขาเนี่ยมันช่วยเกี่ยวกับเรื่องของจุลินทรีย์ในลำไส้
ไปอีกช่วยเรื่องนั้นไปอีก
เอาไปอีก ช่วยเรื่องนั้นอีกน่า
มีแต่ประโยชน์เนาะ
มีแต่ประโยชน์ทั้งนั้นครับผมถ้าเราทำเองเนาะเราทำเองเราทำถูกแต่สิ่งต่างๆพวกนี้มันจะช่วยปรับสมดุลในร่างกายในท้องในไส้ของเราได้โดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ หนูมีคำถามหนึ่งสงสัยคุณหมอมากแต่ว่าเดี๋ยวช่วงหน้าหนูจะมาถาม
ได้เลยครับ
ช่วงนี้ไปรับฟังเพลงกันก่อนนะคะทิ้งท้ายไว้ช่วงที่แล้วนะคะว่ามีคำถามอยากจะถามคุณหมอนะคะเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าสมุนไพรเนี่ยมันเป็นดีมันเป็นสิ่งที่ดี
อืม อือหือ
มันก็ช่วยรักษาสภาพร่างกายของเราต่างๆโรคเอยอะไรเอยนะคะแต่ว่าถ้า
ต่างๆอืม อือหือ
ทุกอย่างรักษาด้วยสมุนไพรอะไรก็สมุนไพรไปหมดทุกอย่าง
อืม อืมอือหือ
มันอันตรายไหมคะ
มันมีสองด้านเสมอครับบอกสมุนไพรที่เป็นอันตรายมีไหมมีสิ่งที่แนะนำเราเรียกว่าสิ่งที่แนะนำเพราะสมุนไพรเนี่ยมันมีสมุนไพรที่เป็นกลุ่มที่บางอย่างเราไม่ได้ใช้ในทำกับข้าวนะ
ค่ะ
ต้องยอมรับตรงนี้นะบางอย่างเราใช้ อยู่ในชีวิตประจำวันอยู่แล้วกลุ่มสมุนไพรต่างๆที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นขิงข่าตะไคร้ใบมะกรูดกระเทียมพริกไทย
อืม ค่ะ
ปีอะไรต่างๆพวกนี้ที่อยู่ในเครื่องยามันมีทั้งอยู่ในเครื่องยาแล้วก็คือเครื่องเทศเรียกง่ายๆเครื่องยามันก็เหมือนเครื่องเทศ
ค่ะ เครื่องยา ค่ะ
นะการรับประทานเครื่องเทศมีส่วนอย่างหนึ่งเลยก็คือช่วยขับลมพวกนี้มีน้ำมันหอมระเหยอยู่
ค่ะ แล้วถ้าเราใช้ในปริมาณมากๆอย่างเงี้ยค่ะถึงจะเป็นสมุนไพรที่ทานได้แต่ว่าถ้าเราใช้ในปริมาณที่มากเงี้ยอันตรายไหมคะ
สมุนไพร ขับลมมากๆอะไรก็ไม่ดีครับกินแต่ยาขับลมมากๆกินยาลดร้อนมากๆความร้อนก็เยอะความร้อนเยอะ
ทีนี้ส่งผลให้
ความร้อนเยอะไฟก็เยอะกินกลุ่มร้อนมากๆกินกลุ่มเผ็ดร้อนมากๆลมดีก็จริงแต่ร่างกายก็จะเกิดฮีทเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นต้องรู้จักการปรับสมดุลเราก็ต้องกินกลุ่มอาหารที่เป็นพืชผักร่วมด้วย
อืม
ก็คือเมื่อเราร้อนสิ่งที่สำคัญเลยก็คือเมื่อเราเริ่มร้อนต้องรู้จักปรับเย็นเมื่อเราเย็นมากจนเกินไปต้องรู้จักสมุนไพรร้อนจริงๆมันคือการเลือกใช้สมุนไพรให้พอเหมาะมากกว่าถ้าถามว่าชีวิตนี้ฉันจะต้องกินแต่ต้มยำไปตลอดเพื่อขับลมทำให้ลมในไส้ มันก็ดูว่าชีวิตจะกินแต่ต้มยำไปอย่างเดียวเนาะ
ชีวิตจะสมุนไพรเกินไปละ
<laughs> นะครับเพราะฉะนั้น รูปแบบเราเรียกว่าเอาสมุนไพรมาใช้ในชีวิตประจำวันดีกว่า
ค่ะ
นะครับในรูปแบบที่หลากหลาย
ในปริมาณที่มัน เนาะแล้วก็ให้ปริมาณที่พอเหมาะนะคะ
ทีเนี้ยถ้าเราอยากจะศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรืออยากรู้อันนี้ก็จริงๆมันก็จะมีเอกสารหรือมีองค์ความรู้ต่างๆมากมายทีเนี้ยในองค์ความรู้ต่างๆมากมายก็ต้องอธิบายให้ฟังว่าบางทีในความรู้นั้นน่ะเราเหมือนเป็นการเห่อ
อืม ค่ะ
นะเหมือนเราเห่อพอบอกว่าเอ้ยตัวนี้ดีเราก็จะกินแต่ตัวนี้กินแต่ตัวนี้กินแต่ตัวนี้กินตัวนี้บำรุงบำรุงบำรุงตัวนี้ซึ่งบางอย่างสามารถกินได้ระยะยาว
แล้วนะ ค่ะ
บางอย่างก็ไม่ในระยะยาวการกินระยะยาวก็ไม่ได้ส่งผลต่อดีต่อร่างกายไปทั้งหมดครับก็ต้องเหมือนเช่นน้องปิ่นมีปัญหาเรื่องท้องไส้
ค่ะ ค่ะ
ระบบขับถ่ายแล้วกินแต่มะขามแขกนะ
อ่า
เหมือนกันเลยแล้วเรารู้แหละว่ามะขามแขกเป็นสมุนไพรเนาะ
ค่ะ
ช่วยเกี่ยวกับเรื่องของถ่ายเนาะ
ค่ะ
กินไปกินไปกินไปกินมากเข้ามากเข้าจนวันหนึ่งถ่ายและถ่ายและถ่ายและแล้วร่างกายไม่เกิดระบบขับถ่ายเกิดขึ้นด้วยตัวเองอ่ะอันนี้เป็นผลเสียไหม
ผลเสียสุด
ผลเสียแล้วเนาะแต่ถ้าเกิดว่าวันนี้รู้สึกระบายท้องไม่ค่อยสุดเลยวันนี้กินสัก1เม็ด
ๆอืม
กินสักครั้งเดียว
ค่ะ
อย่างนี้ช่วยไหมเป็นประโยชน์เป็นประโยชน์เนาะนะครับเพราะฉะนั้น
อืม ให้มันพอดี
เราก็ต้องรู้ว่าอะไรควรจะกินควรจะกินอะไร
ค่ะ
เมื่อเราเป็นอะไรอันนี้คือสิ่งที่สำคัญมากกว่า
ค่ะ
เช่นระบบขับถ่ายไม่ดีเอาเราเลือกกินมะขามแขกไม่ใช่บอกมะขามแขกกินไม่ได้นะมะขามแขกกินได้แต่ว่าในระยะยาวหรือกินต่อเนื่องอันเนี้ยไม่แนะนำ
ได้ ค่ะ
นะครับ
ควรกินประมาณไหนแล้วหยุดคะอย่างเช่นบางยาที่เป็นแคปซูลเป็นเม็ดยาอะไรอย่างเงี้ย
มันต้องดูว่าโรคเราเป็นอะไรอย่างยาถ่ายเนี่ยพื้นฐานง่ายๆอาทิตย์ละครั้งถ้าควรกินก็เพียงพอแล้ว
ทุกคืน
ทุกคืนก็
คืนละ 4 เม็ด
อันนี้ก็จะหนักไป
สมัยก่อน
แล้วก็ต้องรู้จักการเขาเรียกว่ารู้จักความหลากหลายของสมุนไพรสมุนไพรที่ใช้ในระบบขับถ่ายมีมากมายอย่างที่เคยเอามะขามเปียกได้
ค่ะ อืม
มะกรูดได้ขับลมเหมือนกันนะครับร่างกายรู้สึกมีสภาวะลมอืดเฟ้ออาจจะเกิดจากอากาศเปลี่ยนแปลงรู้สึกท้องไส้ไม่ค่อยดีเบื้องต้นอาจจะกินต้มยำหน่อยมื้อนี้ทำต้มยำกินดีกว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะขับลมสักหน่อยหรือดึกๆแล้วนะครับรู้สึกลมไม่ค่อยดีเย็นๆเนาะเย็นๆค่ำๆไปซื้อเต้าหวยน้ำขิงมารับประทาน
ค่ะ อ่าเต้าหวยน้ำขิง
ประมาณนี้ นะ
น้ำขิงนี่ก็คือ
น้ำขิงก็ช่วยในการ
ร้อน
ใช่ช่วยในกระบวนการขับลมได้เช่นกัน
ๆอืม
หรือตอนนี้รู้สึก อากาศร้อนจังเลยหน้าร้อนเกินไปเลยเรากินแต่เผ็ดร้อนไม่ได้แล้วเดี๋ยววันนี้ต้องกินต้มจืดตำลึงซะหน่อย
ค่ะ
หรือผัดฟักผักบวบกินสักนิดนึงนะครับเพื่อลดความร้อนในร่างกายลงสักนิดนึง
อืม อืม อื มนะคะอาหารเนี่ยทำเองนะยิ่งทำเองยิ่งดีเนาะเราจะได้ใส่ส่วน
ยิ่งทำเองยิ่งดีครับ
ผสมที่มันดีๆนะคะเพราะไปกินข้างนอกอ่ะหนูเชื่อว่าบางทีอ่ะร้านเนี่ยก็อยากทำให้มันอร่อยที่สุดอ่ะเนาะบางทีใส่
เราก็จะรู้ อืม
อาหารแปรรูปเยอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างที่คุณหมอบอกถ้าทำกินเองได้ดีที่สุด
อ่า ทำกินเองได้ดีแต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยจะมีเวลาเนาะ
นะคะแล้วก็ ใช่ไหมแต่เราก็ต้องดูไลฟ์สไตล์ชีวิตเราด้วยนะแต่น้องปิ่นเชื่อว่าเราเลือกกินได้ต่อให้เราทำเองไม่ได้มีโอกาสทำเองอะเนาะเราก็สามารถเลือกกินได้นะคะเดี๋ยวช่วงหน้านะคะมาตอบคำถามทางบ้านกันบ้างนะคะช่วงนี้นะคะน้องปิ่นรวบรวมคำถามมาถามคุณหมอแต่เดี๋ยวจะทยอยถามนะคุณหมอไม่ถามทีเดียวนะคะเพราะว่าเยอะมากนะคะ
อือฮึ โอ้โห นะครับ
คำถามนี้เลยเกี่ยวกับไส้
ไส้
ลมท้องเหมือนเดิม
อ๋อ นึกว่าจะกินอะไรไส้อะไรเป็นอะไรเกิดขึ้น
นะคะ คำถามนะคะจากคุณปลานะคะถามว่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อยากทราบว่ารางจืดเนี่ยล้างสารพิษได้จริงๆไหมเอ่ย
ล้างจืดล้างสารพิษสารโลหะหนักได้อันนี้มีงานวิจัยบ่งบอกด้วย
สารโลหะหนักคืออะไรคะคุณหมอ
สารโลหะหนักก็คือเช่นพวกตะกั่วพวกสารพิษปนเปื้อนที่อยู่ในกลุ่มที่อยู่ในพืชผักต่างๆเนาะพวกนี้ก็มันไม่ได้อยู่ในระบบเลือดเราถ้าไม่เราไม่ได้ไปตรวจสารโลหะหนักนะครับสารประหลอดสารตะกั่วสารต่างๆที่อยู่ในดินต่างๆพวกเนี้ยนะครับหรือมันถูกปะปนมาพวกเนี้ยก็เป็นปัญหาทำให้เกิดปัญหาสุขภาพได้เหมือนกันนะอาจจะเกิดปัญหาหรือโรคต่างๆที่บางทีเราไม่รู้ตัวเพราะเกิดจากกลุ่มสารโลหะหนักต่างๆพวกเนี้ยเพราะฉะนั้นล้างจืดนอกจากล้างสารพิษได้แล้วยังล้างพวกสารโลหะหนักได้ดีสามารถรับประทานได้แต่อย่างที่บอกเราไม่ได้กินล้างจืดทุกวันนะต้องรู้จักกลุ่มกระบวนการล้างพิษเราใช้สมุนไพรกลุ่มนี้ล้างพิษได้ต้องรู้จักรูปแบบการล้างพิษในรูปแบบอื่นๆด้วยแล้วบูรณาการรวมกัน
ค่ะ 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 อืม รางจืดนี่เป็นผักหรือผลไม้คะคุณหมอ
เป็นพืชไม้เลื้อยเป็นรูปมันเป็นืพุ่มๆเนาะดอกจะสีม่วงๆเดี๋ยวนี้มีขายเป็นผลิตภัณฑ์ช่วง
พืช อ ม ใช่ไหมคะเป็นสกัดหรือเปล่าเป็นสกัดออกมาแล้วเป็นน้ำ
สกัดก็มี สกัดเป็นน้ำก็มีใช่ครับผมหรือเป็นรูปแบบของสมุนไพรที่เป็นชาชงก็มีเหมือนกัน
อืม อื
ก็กินเพื่อล้างสารพิษในร่างกายขับเหงื่อขับปัสสาวะได้ดี
แล้วปัจจุบันรางจืดเนี่ยสามารถหาซื้อได้ยากไหมคะคุณหมออันนี้หนูพูดตรงเลยนะ
โอ้โห ง่ายมากเลยหาง่ายมาก
รางจืดเนี่ยไม่ใกล้ชิดหนูเลย
หาซื้อได้ง่ายมากเลยเนาะ
เป็นแคปซูลมีไหมคะ
เดินไปตรงเนี่ยเดินไปตรงข้างหลังสวนตรงสตู ก็จะเจอ
คุณหมอ เอาดีๆ <laughs> เอาแบบว่าร้านสะดวกซื้อมีไหม
ร้านสะดวกซื้อแบบไหนอะต้องดูส่วนใหญ่จะอยู่ในช็อป health หรือ
อ
health shop หรือพืวกเขาเรียกว่าที่มีขายพวกผลิตภัณฑ์สมุนไพรพวกนี้ส่วนใหญ่จะมีขาย
ม ค่ะ ค่ะอ๋อแต่ถ้าในร้านสะดวกซื้อทั่วไปอาจจะ
โอ้ร้านสะดวกซื้อต้อง
คุณหมอก็ต้องผลิตแล้วล่ะนะคะสำหรับรางจืดนะล้างสารพิษได้
ซื้อขนมละ <laughs> นะ ล้างสารพิษได้นะครับ
นะคะอ่ะมีคำถามอีกคุณหมอบอกว่าแล้วอย่างน้ำใบเตยเนี่ยช่วยล้างสารพิษได้ไหม
ครับ น้ำใบเตยไม่ได้ถึงกับช่วยล้างสารพิษได้แต่เป็นทางอ้อมมากกว่าเพราะใบเตยเวลากินมันใบเตยมีฤทธิ์เย็นแล้วก็ช่วยขับปัสสาวะ
ค่ะ
เนาะเพราะฉะนั้นการขับปัสสาวะเป็นการขจัดพิษของร่างกายรูปแบบหนึ่งเร่งให้ขับปัสสาวะออกการขับปัสสาวะบ่อยๆก็จะช่วยทำให้ เขาเรียกว่าสารพิษในร่างกายถูกขับออกการขับสารพิษในร่างกายมันก็มีอยู่หลักๆก็อยู่ประมาณ 3-4 รูปแบบคืออุจจาระ
ค่ะ ค่ะ
ขับปัสสาวะเหงื่อนะครับแล้วก็การหายใจอันนี้ก็คือรูปแบบการขับพิษ
อืม การหายใจก็คือเหมือนที่คุณหมอเคย
ทั่วของร่างกาย ใช่ถูกต้องใช่นั่นคือกระบวนการขับสารพิษหรือการสร้างออกซิเจนให้กับเลือดนะการหายใจเข้าออกเนี่ยนะครับถึงบอกว่าการหายใจเข้าออกก็จะสัมพันธ์กับการที่เราไปออกกำลังกาย
อืม ค่ะ ค่ะ
เราออกกำลังกายเหงื่อออกใช่ไหมครับเราก็ได้พิษสารพิษออกทางเหืงื่อเรามีกระบวนการขับปัสสาวะออกเวลาเรากินน้ำเรากินต่างๆเข้าไปร่างกายมีกระบวนการกรองมีการกัดและขับปัสสาวะออกเอาส่วนหนึ่งที่ดีไปใช้ในกระบวนการเมตาบอลิซึมในร่างกายแล้วก็ล้างไอ้ของที่เกินความจำเป็นก็ถูกขับออกร่างกายก็จะมีสมดุลแบบนี้อุจจาระเหมือนกันนะครับวันหนึ่งพื้นฐานก็ต้องมีต่ำๆประมาณ1ครั้งนะครับเพื่อที่ร่างกายทานอาหารอะไรเข้าไปเสร็จปุ๊บก็ถ่ายออกถ้าของเสียต่างๆเหล่านี้ถูกสะสมอยู่มากนะครับไม่ได้ถูกขับออกมันก็จะไปย้อนกลับเหมือนพิษมันก็จะย้อนกลับในร่างกายไปใช้ในระบบเลือดเพราะนั้นการดูแลสุขภาพถ้าเราดูแลกลุ่มพวกนี้ได้ดีก็คือการล้างสารพิษแบบธรรมชาติรูปแบบหนึ่งอยู่แล้ว
อ ม ค่ะ แล้วอย่างนี้ถ้าไม่ใช่เป็นรางจืดหรืออะไรเงี้ยคุณหมอมีตัวอื่นไหมคะแนะนำที่มันหาซื้อง่ายๆที่ไม่ต้องเข้าร้าน
เป็น ที่ไม่ต้องเข้าร้าน
ไม่เข้าร้านสมุนไพรมีไหมคะซื้อตามร้านสะดวกทรงร้านสะดวกซื้อใช่ค่ะเป็นดื่มหรือเป็นเม็ดก็ได้
กินเหรอครับในรูปแบบกินแล้วล้างสารพิษ อ๋ออันนี้พูดหลาย
ที่เป็นวิธีที่ง่ายที่สุดที่หาได้ง่ายที่สุด
นี่ไงครับดูแลเรื่องระบบขับถ่าย
ไม่ต้องเสียเงินด้วยอ่ะ
ไม่ต้องเสียเงินดูแลเรื่องระบบขับปัสสาวะออกกำลังกายให้เหงื่อออกนะครับแล้วก็ หายใจเนาะเนี่ยแค่นี้นะครับคือการล้างพิษแบบโดยธรรมชาติรูปแบบหนึ่งเลยแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าจะมาพูดถึงเรื่องของกระบวนการอดก็สามารถล้างพิษ fasting
อดอาหารเหรอคะ
อดอาหารก็เป็นการล้างพิษรูปแบบ
ตายแล้ววนมาสู่เรื่องหุ่นดีอีกทีหนึ่งนะคะ ช่วงหน้ามาพูดคุยกันต่อนะคะ ช่วงนี้พักฟังเพลงกันก่อนค่ะ เมื่อช่วงที่แล้วคุณหมอเปรยคำว่า IF เอาไว้หนูก็เลยงงว่า
เปิด IF ไว้อีกแล้ว
IF เกี่ยวอะไรกับการล้างสารพิษคะ
IF เป็นรูปแบบกระบวนการของการที่ให้ร่างกายได้ดึงสารพิษหรือรูปแบบต่างๆออกมาใช้
ค่ะ
ร่างกายเรามีกลไกที่เรียกว่าป้องกันตัวเองเขาจะไม่ได้ให้ตัวเองตายไปโดยธรรมชาติเขาจะมีกระบวนการในร่างกายต่างๆเพื่อที่จะเอาสารอาหารมาใช้เวลาเราอดอย่างแรกก็คือน้ำตาลในเลือดจะต่ำเขาจะดึงน้ำตาลในเลือดมาใช้ก่อนเป็นพลังงานให้กับร่างกายต่อมาปุ๊บถ้าน้ำตาลมันหมดแล้วเขาจะไปดึงจากเซลล์ที่มันถูกสะสม
ค่ะ
ต่างๆออกมาตรงเนี้ยการดึงต่างๆตรงเนี้ยเนี่ยมันคือกระบวนการที่เรียกว่าเผาผลาญนั่นแหละที่เราบอกว่าเรากินน้อยใช่ไหมเวลาเรากินน้อยแล้วเรามีกิจกรรมมี activity ที่เยอะร่างกายก็จะไปดึงส่วนสะสมตรงเนี้ยออกมาใช้พูดง่ายๆใช้ใช้ใช้เรื่อยๆใช้เรื่อยๆทำให้
ค่ะ อืม
สารพิษที่มันถูกเกาะต่างๆมันถูกแปรรูปเพราะมันป้องกันตัวเองไม่ให้ตัวเองต้องเสื่อมสภาพหรือตายไป
อืม
เพราะฉะนั้นรูปแบบการอดมันก็จะมีรูปแบบของวิธีการอดเหมือนกันคนเราอยู่ดีๆจะอดอาหารหรือทำอดอาหาร3มื้อมันคงเป็นไปไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
มันก็จะมีหรืออดอาหารไม่ได้3มื้ออดอาหารแบบ3วัน10วันมันเป็นไปไม่ได้แต่มันมีกระบวนการและวิธีแรกๆเขาก็จะทำการเขาเรียกว่าอดง่ายๆก่อนอด1วันอย่างเงี้ยอด 1 วันแต่ละวัน
ค่ะ อืม ให้ร่างกายมันได้
ถูกแต่เราจะมีการหล่อเลี้ยง
ดูดดึงมาใช้
มีการหล่อเลี้ยงเหมือนกันนะ
ค่ะ
ครับถ้าคนทำเก่งๆใน1วันกินแต่น้ำเอาใช่ไงครับการหิวเป็นกระบวนการที่ร่างกายบอกว่าคุณจะต้องเอาอะไรมาให้ฉันนะใช่เอาอะไรมาให้ฉันนะ
มันจะหิวเอานะ เอาอันนี้ออกมาใช้นะ เป็นการดึงนู่นดึงนี่มาใช้
ดึงนี่แต่ถ้าเกิดว่ายังไม่ให้
<laughs>
มันก็จะไปบอกมันไปจำนะไปเอาที่อื่นมาเพราะเราไม่ให้มัน
ค่ะ ค่ะ
ทะเลาะกับตัวเองไงทะเลาะกับตัวเองอยู่ใช่ไหมเวลาเราอดอาหารแล้วเราหิวอะ
<laughs>
ไปซื้อไอ้นี่กินดีกว่าเราไปกินนี่กันนะหิวจังเลยนะใช่ไหม
ประจำ ใช่ค่ะ
แล้วเราก็จะเติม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 เข้าไปใช่ไหมเติมเข้าไปเสร็จไม่รู้แหละไม่ว่าจะเป็นโปรตีนไขมันคาร์โบไฮเดรตต่างๆก็เติมเข้าไป
ใช่ ค่ะ
ถูกรูปหนึ่งถูกแปรเข้าไปเป็นเขาเรียกว่าน้ำตาลในเส้นเลือดร่างกายก็จะดูดหลอดเลือดเนี่ยเข้ามาใช้ก่อนในกระบวนการ
ค่ะ
การทำงานของเซลล์ต่างๆให้พลังงานต่อร่างกายต่างๆทีนี้มันมากเกินไปพอมันมากเกินไปมันก็เอาไปสะสมไว้ที่ธนาคาร
ธนาคารตรงไหนเอ่ยธนาคารต้นแขน
เนี่ย ใช่ครับ
ธนาคารต้นขา แต่ว่าหนูเนี่ยรวยมากเลยนะ
ตามธนาคารต่างๆใช่ครับถ้าเกิดว่า
หนูเงินเหลือเลยนะตอนนี้คุณหมอ
นั่นแหละเราก็มองอย่างเงี้ยนะรูปแบบของธนาคารต่างๆก็ไปเก็บนู่นเก็บนี่เก็บไปตามต่างๆเนาะ
ค่ะ
ถ้าวันหนึ่งขาดเราก็ไปเบิกได้ค่อยๆเบิกค่อยๆเบิกทีนี้เราไม่ค่อยเบิกเราแบบมีอันจะกินเนาะ
เราเติมตลอด <laughs> เราหยอดเงินตลอดเลย
เราหยอดตลอดเลยนะเข้าเข้าเข้า
เพราะเรา เงินเยอะ
นั่นแหละจุดเป็นที่มาถึงว่ามีอันจะกิน
ค่ะ บางเรื่องเราก็ไม่ต้องมีจะกินมากบ้างนะคะเพื่อสุขภาพที่ดีนะคะ
นะเอาก็จริงๆนะพอเวลาเรากินพวกเนี้ยเวลาเรากินมากๆมันไม่ได้เลือกถูกต้องไหมกินต่างๆไม่ได้เลือกเสร็จปุ๊บมันก็จะไปสะสมตามส่วนต่างๆของร่างกายไอ้กลุ่มต่างๆเหล่านี้ก็จะทำเกิดผลเสียในระยะยาวต่อมาแต่ถ้าเกิดว่าเรารู้จักการเรียกใช้เฮ้ยมันก็จะเกิดเขาเรียกว่าร่างกายไม่เหมือนถังเก็บอะมันล้นอะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
พอมันล้นมากๆมันก็จะเกิดเช่นไขมันพอกตับน้ำตาลในเลือดสูงพวกเนี้ยก็จะเป็นที่มาของกลุ่มโรคเรื้อรังต่างๆเพราะนั้นอันที่หนึ่งถ้ารู้จักอดกลุ่มอดล้างพิษอดล้างพิษแต่ว่าไม่ได้แนะนำนะเพราะว่ามันจะต้องผ่านผู้เชี่ยวชาญแล้วก็กระบวนการหรือต้องมีคำแนะนำเนาะเพราะมันไม่สามารถคนไม่สามารถที่จะอดได้ไปตลอดมันจะมีโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
เนาะในการวางโปรแกรมทีนี้ถ้าเราศึกษาพวกนี้นะครับเราก็ใช้กระบวนการต่างๆในการดูแลสุขภาพมันก็จะเป็นการดูแลสุขภาพที่ยั่งยืนอย่างที่บอกเราต้องรู้จักโปรแกรม
ค่ะ ค่ะ
รู้จักพฤติกรรมของใช้ชีวิตเราแล้วก็ออกแบบเอง
ค่ะ อย่าลืมนะคะว่าทุกอย่างเนี่ยต้องอยู่ในความพอดีเนาะคุณหมอเนาะแล้วเราจะมีความสุขแล้วก็จะทำมันได้นาน
เหมือนน้องปิ่นที่ปรับพฤติกรรมตัวเองนะ
คุณหมอ พอฟังคุณหมอพูดแล้วรู้สึกว่ายังมีอะไรอีกหลายอย่างมากที่เราจะต้องเริ่มทำเพราะว่าบางอย่างปิ่นยังรู้สึกว่ายังผิดๆอยู่เลย
ยินดีครับ
มีไอ้เรื่องการกินนี่แหละที่ปิ่นยังพอเริ่มแบบศึกษาว่าควรกินยังไงลดน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอได้มานั่งคุยกับคุณหมอทุกคนโชคดีมากเหมือนน้องปิ่นเลยที่ได้ฟังอะไรที่เป็นประโยชน์แบบนี้นะคะขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะ
กินอะไร ยินดีครับสวัสดีครับ
ไม่ให้คุณหมอกลับมือเปล่านะคะ
ไม่เคยกลับมือเปล่าอยู่แล้ว
เพราะว่าน้องปิ่นมีน้ำดื่มเกษมราษฎร์วิตามิน and mineral water มาฝากคุณหมอด้วยนะคะค่ะและน้องปิ่นนะคะก็มีผลิตภัณฑ์เสริมอาหารนะคะกระชายพาตาเทพทองค่ะคุณหมอขอบคุณมากนะคะ
ดีมากเลยครับผม ขอบคุณครับ ครับผม
สำหรับวันนี้นะคะลาไปก่อนนะคะทุกคนอย่าลืมรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะเทปหน้าเราจะคุยอะไรกันนะคะฝากติดตามด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชุมทางฮอตโชว์